ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนและก็ต้นทุเรียนครับ3ต้น ต้นที่1อยู่ข้าง นี่ครับต้นยางนาเลยครับ นี่ ได้รับแสง ประมาณครึ่งวันครับ อีกตัวหนึ่ง ก็ได้แสงครึ่งวันเหมือนกัน แต่จะได้รับตอนเช้าดีกว่าครับ เพราะแสงมันจะนี่สาด มาเจอตัวนี้ตอนเช้าครับผม อีกตัวหนึ่ง มันออกจะอยู่ในร่มไปหน่อยต้นนั้นครับ แต่มันก็โตนะครับ สูงกว่าต้นนี้อีก แต่อันต้นนั้นอายุก่อนตัวนี้1ปีครับ ตัวนั้นก็4ปีกว่า จะ5ปีแล้วครับ ตัวนี้ประมาณ3ปี เห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่กลางแดดนะครับ มันก็โตของมันได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะโตช้าไปหน่อยแค่นั้นเอง ก็ทุเรียนนะครับ ถ้ามันอยู่ในโซนนี่ภูมิภาคที่ร้อนจัดๆนะครับ มันจะตายตั้งแต่ปีแรกๆเลยครับ กว่ามันจะทนได้มันก็โน่นอะ ปีที่3ปีที่4ครับ ถ้ามันผ่านไปได้ก็มีสิทธิ์จะรอดนะครับ แต่ มันก็มีนะครับที่มันต้นสูงๆแล้วมันก็ ตายยืนต้นตายด้วยสาเหตุอะไรต่างๆหลายอย่างนะครับ เราก็เนี่ยต้อง เผื่อใจด้วยการปลูกใหม่ทุกปีทุกปีนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกมาทดแทนกันไปเรื่อยๆนี่ผมก็ปลูกทุเรียนมาเนาะตอนนี้ก็ ปลายปีนี้แล้วก็ถ้าเข้าสู่ปี69ก็ ใกล้จะถึงนี่นะครับ5ปีเต็มก็เมษา69แล้วครับ อุดมการณ์ของผมนะครับ ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือยาป้องกันแมลงนะครับไม่มีครับ ผมจะไม่ยอมเป็นทาสการตลาดให้นี่ปุ๋ย ยาอะไรทั้งสิ้นครับ จะอยู่ด้วยตัวเองเนาะ ทุเรียนเกษตรอินทรีย์จริงๆครับ ที่สวนนี้นะ คอยดูความเติบโตของมันทีละเล็กทีละน้อยครับ ไม่ได้สนใจที่จะเร่งให้มัน โตเร็วๆเหมือนคนอื่นนะ เพราะยิ่งเร่งมันเท่าไหร่มันก็จะอ่อนแอเท่านั้นครับโดนแมงอะไรเจาะนิดหน่อย เดี๋ยวมันก็ยืนต้นตายอีกครับ เสียดายครับ ให้มันโตทีละเล็กทีละน้อยอย่างเงี้ยเซลล์ของนี่ เซลล์ของต้นไม้ครับของเปลือกไม้มันจะแข็งแรงกว่าครับผม มันจะค่อยๆโตไปทีละเล็กทีละน้อยเนาะมันจะได้แข็งแกร่ง แล้วก็ถ้าใช้ ยาใช่ไหมครับ แมลงมันจะเกิดการดื้อยาอีกนะครับถ้าใช้นะ ฉีดไปนิดหน่อย ตอนแรกก็ดีตอนหลังไปก็ต้องฉีดเพิ่มฉีดเพิ่มขึ้นแมลงก็ไม่ตายอย่างนั้น แมลงตัวดีก็ตายไปอีก ทำให้แมลงตัวร้ายที่มันทำลายต้นไม้ครับมัน ปรับตัวได้มันอยู่กับสวนนี่มันก็ทำลายสวนเต็มๆเลยครับ แต่ถ้าใช้ธรรมชาติ ดูแลธรรมชาตินะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าตัวห้ำตัวเบียนนะครับ ไปจัดการแมลงของมันเองนะครับ อย่างแมลงเต่าทองก็จัดการเพลี้ยนะครับ มดแดงก็จัดการพวกหนอนอะไรนี่นะครับ นี่มันก็ช่วยกันเองตามธรรมชาตินะครับถ้าเราใช้ยาซะไอ้แมลงตัวดีมันก็ตายไป แมลงตัวร้ายมันทนกว่ามันก็มาครับเรียบร้อยเลยครับเสียเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเสียหาย ที่ต้นไม้อีกครับ ถ้าใช้ยามันก็ต้องใช้ตลอดไปนะตั้งแต่ช่วงปลูกไปจนถึงช่วงออก ผลผลิตอะไรอุ้ยไม่ไหวครับอย่างนั้น เราจะไม่เป็นทาสการตลาดของใครครับเราจะยืนอยู่ด้วยลำแข้งครับ อุดมการณ์ผมเป็นอย่างนี้นะ ผมก็เลย สร้างธรรมชาติให้เป็นแบบนี้ครับบูรณาการ มีหลายๆอันครับ <coughs> มันจะได้ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันไป แต่ถ้าที่จะสู้ กับธรรมชาติหนักที่สุดนะครับก็คือความร้อนครับ ความร้อนของ จังหวัดลำปางเนี่ยนะครับ 43 ถึง 44 ครับองศา โคตรร้อนบรรลัยเลยครับ จะเจอกันทุกนี่ครับหน้าร้อนครับ และยิ่งถ้าเป็นปีไหนเป็นปีเอลนิโยนี่ปีหน้าเนี่ยครับจะเป็นเอลนิโยเนี่ย น้ำจะไม่มีด้วยร้อนด้วยอีก อันนั้นนะครับโอ้โหสู้ยากมากเลย ของผมนะครับ จำได้เมื่อก่อนตอนสู้แรกๆเนี่ยผมไม่มีอะไรนะที่นี่นะ ปลูก ตอนนั้นผมก็ปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกไปเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นครับมันร้อน มันไม่มีน้ำ จะพูดถึงการปลูกทิ้งปลูกขว้างครับไม่ได้ครับอันนั้นนะ ไม่โตไม่นี่ ไม่อยู่เลยล่ะสุดท้ายก็ตาย แต่ตอนนี้เนี่ย ผมปลูกยางนาไปจนโตแล้วเนี่ย มันทำให้ ความชุ่มชื่นมันเพิ่มขึ้นนะครับต้นทุเรียนผมก็อยู่ได้ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องใส่ใจเยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ความชุ่มชื่น เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูได้ที่พื้นดินครับผม ชุ่มชื่นไม่ชุ่มชื่นครับ เนี่ย มีใบไม้ห่มด้วยนะครับตอนหน้าร้อนใบยางนาเนี่ยมันห่มดินให้ด้วย มันถูกกวาดตอน เนี่ยครับหน้าฝนเนี่ย ที่มันน้ำป่าไหลหลากมาครับ มันก็กวาดใบไม้ไป ถ้า ไม่มีน้ำป่าไหลหลากนะใบไม้มันก็ ย่อยสลายเป็น ปุ๋ยดินครับ ตัวปลวกมาย่อยใบไม้ต่อกลายเป็นปุ๋ยอยู่แถวๆนี้ครับเวียนกันไปนี่ครับใบยางนา เป็นปุ๋ยได้ แล้วก็ทิ้งไว้แถวๆนี้ครับ นี่ เป็นวิถีธรรมชาติครับ ระบบนิเวศมันดูแลกันเองครับผม เพียงแค่ว่าเราต้องรู้จักธรรมชาติของมันว่ามันต้องการอะไรเนาะ ที่มันจะเติบโตได้ ถ้าเราจัดการธรรมชาติให้เหมาะสมกับที่มันอยู่นะครับมันก็โตเร็วครับ ดูอย่าง นี่นะครับ ผมพามาดูด้วย บางต้นนะครับทุเรียน ต้นนี้เนี่ยอายุ2 ปีนะครับ สูงเท่ากับประมาณเอวผมนะครับประมาณ100 เซนนะ แต่ต้นนี้ปีเดียวครับสูงเท่ากับเอวผม อยู่ในบริเวณเดียวกันแท้ๆอันหนึ่งโตเร็วหนึ่งโตช้ามันเพราะอะไรมันจะมีเหตุผลหลายๆอย่างครับใน ที่เป็นปัจจัยในการเติบโตของต้นไม้เนาะ เราก็ต้องหาสาเหตุของมันให้เจอแล้วก็ ทำเหตุของ การเจริญเติบโตนั้นให้ดีขึ้นดีขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่ เห็นมันนี่ไหมครับ นี่คือต้นกล้วยนะครับทำไมผมถึงปลูกต้นกล้วยไปด้วยนะครับ <coughs> ต้นกล้วยนี่เป็น ต้นกล้วยเทียนนะครับบ้านผมเรียกต้นกล้วยเทียน เป็นกอไม่ใหญ่ครับ มันไม่ทำลายรากทุเรียนครับ พอดีพอเหมาะตัวนี้เนาะ ต้นกล้วยเนี่ยเป็นพืชที่หาน้ำเก่งครับลองสังเกตที่รากของมันนะครับ มันจะเอารากของมันเนี่ยไปหาน้ำไกลมากเลยนะครับจากต้น บางจุดอะ จากต้นมันมาตรงนี้นะครับนี่เห็น บางต้นนี่ออกมาเป็นเมตร2 เมตรนะครับผมเคยเห็นนะครับ ออกมาหาน้ำไกลมากแล้วก็มันจะมีความชุ่มชื้นอยู่รอบๆของนี่ครับต้นของมันครับ ถ้ามันมีกล้วยแล้ว ต้นทุเรียนมันจะนี่ครับสบายขึ้น มันจะไม่ต้องหาน้ำไกลครับมันเอารากมาหาน้ำกับต้นกล้วยได้เลยครับ แล้วก็อันนี้ ผมมีตัวสร้างปุ๋ยสร้างน้ำใหม่ด้วย เป็นนี่ครับ ต้นทองหลาง อันนี้ถูกตัดต้นไปแล้วนะครับพ่อผมตัดไปด้วยไม่ตั้งใจครับแต่มันงอกต้นใหม่ขึ้นมาละ รอมัน นี่ครับ รอมันโตอีกปีหนึ่ง มันจะเริ่ม ให้ใบที่มันเป็นปุ๋ยเนาะ นี่ผมสร้างระบบนิเวศไว้ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องให้น้ำครับวันหน้าครับ ถ้ามันมีทุกอย่างเหมาะสมแล้วเราก็ดูแลน้อยลงมากครับ ไม่ต้อง ดูแลใจใส่มากเหมือนกับ นี่เนาะทุเรียนแบบนี่ครับเชิงเดี่ยวอย่างนั้น ผมไม่ได้ปลูกทุเรียนแบบอุตสาหกรรมนะครับ ผมปลูกในลักษณะที่ให้มันเหมือนป่าครับ เนี่ยรอบข้างเนี่ย คนไม่รู้นี่ก็นึกว่ามันเป็นป่านะครับจริงๆมันเป็นสวน บ้านคนก็อยู่ตรงนั้นบ้านพี่สาวผม ญาติพี่สาวเป็น พี่สาวที่เป็นญาติผมนะครับ คนมองไม่ออกนี่นึกว่าตรงนี้เป็นป่าเลยครับ มันไม่เคยร่มรื่นอย่างนี้มาก่อนนะ ที่ขอบๆนะครับผมจะปลูกไผ่ไว้ด้วย เป็นตัวเนี่ยครับ กันแสง ทิศตะวันตกครับทิศตะวันตกนี่มันแสงมันจะรุนแรงนะครับมันจะร้อนมากๆก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าปลูกมากเกินไปมันก็จะ บังแสงทุเรียนอีก ต้องปลูกที่นี่ครับขอบของสวนครับถึงจะดี ครับผม ก็ นี่นะครับ เป็นวิธีการปลูกทุเรียนแบบอินทรีย์นะครับที่ผมใช้ ต้นไม้มาดูแลต้นไม้นะครับ ใช้ระบบนิเวศให้มันโตด้วยกันนะครับ เป็นการลด การดูแลใจใส่นะครับไม่ต้อง ใส่ใจอะไรมากนะครับ ให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติกันเองนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเยอะ เราจะใส่ปุ๋ยแค่ช่วงแรกๆแค่นั้นครับ หลังจากนั้นมา มันจะมีตัวต้นไม้ที่เป็นตัวสร้างปุ๋ยให้เราเองครับ เนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการปลูกต้นไม้นะครับ ก็ดูของผมเป็นตัวอย่างไปแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ของผมนี่ไม่มีสระน้ำนะครับผมไม่ได้ทำแบบอะไรนะ โคกหนองนานะครับ ผมทำในเชิงสวนป่ามากกว่า โดยมีนี่ ต้นยางนาเป็นตัว นี่ครับบุกเบิกสวน เนาะ ครับ โอเคนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ